เดินทางมาถึงคู่ที่ 8 ในพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์นะครับหรือรุ่นเฟเธอร์เวท
อยู่ไหนใบอะ
นักชกในฝั่งมุมม่วงครับ จากเฉินตูประเทศจีน เสียงปรบมือให้กับเกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับ
คู่นี้ก็จากจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งคู่ครับ ส่วนนักชกมุมดำนะครับ ก็จากประเทศจีนเหมือนกันครับแต่ว่าเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ของพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์นะครับ ขอเสียงปรบมือให้ Ma xinhu
นักชกจีนเจอกันเองนะครับ เกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับในฝั่งมุมม่วงนะครับส่วนมุมดำครับ Ma xinhu ในพิกัดน้ำหนักเฟเธอร์เวทครับ126 ปอนด์สัดส่วนเปรียบเทียบชัดๆเลยนะครับ เกาเจิ้นนี่ชกมาแล้ว23ไฟต์นะครับ Ma xinhu นี่ชกมาแล้ว10 ครั้ง ประสบการณ์แน่นอนครับว่าบนสังเวียนผ้าใบนี่อยู่ที่เกาเจิ้นครับชกมาเยอะกว่า แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนเวทีครับ ใครออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยได้เข้าเป้าชัดเจนครับ ตามกติกามวยไทยก็จะเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็มีการโชว์คะแนนทุกยกด้วย ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนด้วยนะครับรายการบางแสน เมกะลีก โดยบอสเบลครับดร.สำราญสุขแสวงแล้วก็โปรโมเตอร์ ทุกท่านเลยนะครับเสี่ยโบ๊ทจากเพชรยินดีครับโปรโมเตอร์เดียจากเกียรติเพชร แล้วก็หัวหน้าคณะทุกท่านครับที่ทำให้เกิดนัด คุณภาพแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรัมบ้าสิทธิ์อครับ พี่สามารถพยัคฆ์อรุณครับพี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ แล้วก็พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับ ครูดามยิม อีกหลายต่อหลายท่านนะครับพาวอินทาวยิมครับ เผลอแวบเดียวนี่เดินทางมาถึง คู่ที่8แล้วนะครับมี13คู่นะครับ ใครที่มี เพื่อนมีญาติพี่น้องนะครับที่อยากจะรับชมสดๆนะครับไลน์ไปบอกได้นะครับ ถ่ายทอด ช่องทางเดียวนะครับแอปพลิเคชัน Prime TV ดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ครับ สำหรับ Prime TV ก็จะถ่ายทอดกีฬามวยไทยนี่เกือบจะทุกวันแล้วนะครับ ในสายศึกของเพชรยินดีก็1สัปดาห์จะมี2นัดนะครับทุกวันอังคารจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตครับในศึกมวยมันสนั่นเมือง ทุกวันพฤหัสบดีครับในศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมครับ ก็มีนักชกหลายคนนะครับในค่ายบางแสนไฟท์คลับนะครับ ชกในรายการของศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิม บัลลังก์เพชรเปิ้ลนคร เพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ มังกรเหล็กเปิ้ลนครเดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกที่เอ่ยมานี่จะขึ้นชกในรายการศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมประจำนะครับจากสนามมวยราชดำเนิน แล้วก็มีขาประจำจากรายการ RWS นะครับ ที่ราชดำเนินในวันเสาร์ครับ ก็คือเพชรเอเชียบางแสนไฟท์คลับ นี่คือว่าเป็นขาประจำเลยนะครับ วันนี้เพชรเอเชียก็จะขึ้นชก คู่ที่13ด้วยนะครับเจอกับกิฟลี่ทาวอินทาวยิม กรรมการ ชัยนรงค์แสงคานะครับ ชี้ขาดด้านบนครับเรียกมาย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่ง ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านมีวรินทร์จันฉ่ำพงษ์พัฒน์ว่องไวแล้วก็ปรวัตรแขกสินธรครับ นักชกจากจีนเจอกันเองนะครับ หนุ่มแดงจากแคมป์บางแสนไฟท์คลับ ขออภัยครับมุมม่วงนะครับส่วนมุมดำก็จาก ค่ายมวยสอเดชพันธ์ ถือว่าเป็นค่ายคุณภาพ ของวงการมวยทั้งคู่เลยครับเอาละครับ สับมือชกครับยกที่1เริ่ม
ยกหนึ่งเริ่มต้นขึ้นครับ นักชกจากประเทศจีนทั้งคู่นะครับ ขยับเดินเข้าหาครับ ทางด้านของเกาเจิ้น Ma xinhu ตั้งรับครับรอทางด้านเกาเจิ้นครับเดินขยับเข้าหาครับบุกก่อนนะครับ เกาเจิ้นเตะขาไปนะครับ Ma xinhu เป็นฝ่ายเดินบ้างครับขยับเดินเข้าหาครับสาดแข้งขวาไปอุ้ยหมุนตัวครับจะทำ spinning back kick นะครับ
เป็นมวยที่สเต็ปเท้ายอดเยี่ยมเลยนะครับทั้งคู่ เนี่ยครับเข้าออกไวครับมีลูกเตะขา สไตล์การชกก็จะคล้ายๆกับคิกบ็อกซิ่งครับ มีการเตะขามีการต่อยหมัดเป็นอาวุธหลักครับ เชื่อว่าทั้งคู่อาจจะไม่ได้โชว์เพลงเข่าเท่าไหร่นะครับแต่เนี่ยครับ ทั้งเตะทั้งต่อยโอ้โห ว่ารวดเร็วว่องไวเลยครับ มุมม่วงจากบางแสนไฟท์คลับนะครับเกาเจิ้น ส่วน มุมดำนี่ Ma xinhu จีนเจอจีนครับ แต่วันนี้ได้ดูครบทุกรสชาติเลยนะครับ ต่างชาติเจอกับนักชกไทย ไทยเจอกับไทยต่างชาติเจอกันเองหักหักเททิ้งไปเลยครับ
ล้มลงไปครับทางด้านของ Ma xinhu ครับ ลุกขึ้นมาพยายามอ้าวแม่จังหวะนี้ครับเข็นทางด้านนักชก จีนนะครับจีนทั้งคู่แล้วครับเกาเจิ้นเนี่ยล้มลงไป ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของ Ma xinhu ครับขยับกระแทกยับไป ยังหาจังหวะเข้าอยู่ฮะ ขยับไปครับเตะขายิง 1-2 ครับเตะขาอีกทีครับทางด้านของเกาเจิ้นครับ กระแทกยับครับแม่ผัดกันลุกผัดกันรับจริงๆครับแลกหมัดกัน สาดแข้งมาครับเกาเจิ้น
โอ้ดูการออกหมัดครับ อย่ากระพริบตาครับคู่นี้มีโอกาสที่จะไม่ครบกำหนด3ยกสูงโอ้โหเตะซ้ายครับเกาเจิ้น อาวุธหนักเลยนะครับเกาเจิ้น Ma xinhu นี่ ชกในเกมตั้งรับจับทางมาแต่ว่าอย่าไปรับเยอะนะครับ ฮุกซ้ายยังไม่ถึงครับซ้ายหน้าดีดมาครับเกาเจิ้น ผ่านไป2นาทีกว่าๆนะครับ อาวุธมวยค่อนข้างจะทันกันครับหมัดขวาโอ้โหหมัดขวาของเกาเจิ้นครับซ้ายหน้าดีดไปอีกทีหนึ่งครับ สเต็ปเท้าเข้าออกรวดเร็วครับเกาเจิ้น มาซินอูต่อยขวาไปครับวงในสอดแขนตั้งไว้ตั้งไว้ เราอาจจะไม่เห็นในของทั้งคู่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าพื้นเพก็จะเป็นมวยประเภท ชกวงนอกอะครับ ทั้งเตะทั้งต่อยมีศอก เนี่ยครับใกล้ๆใกล้ๆมีจังหวะรัวกำปั้นกันด้วยครับ
จริงๆแล้วประเทศโอ้ยจังหวะนะครับหมุนตัวทำ spinning back fist นะครับหมดยกพอดีครับ
หมดยกแรกนะครับ ให้น้ำนวดตัวแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนจากกรรมการ3ท่านครับ
จริงๆนี่ประเทศจีนเขาก็มีศิลปะการต่อสู้ของเขาด้วยนะ ก็จะเป็นมวยจีนเป็นบูซู
ใช่ไหม
ปิด
ไม่ปิดไมค์นะพี่ แต่เผื่อพี่จะพูดออกไมค์ก็พูดได้พี่ก็
ได้
ดูภาพช้าครับยกแรกที่ผ่านมานะครับ เกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับกับ Ma xinhu จากจีนครับ แข็งแรงอะครับนักชกจากจีนทั้งคู่ ไม่มีเหยาะแยะไม่มีอ้อนแอนเลยครับ คือเน้นที่การวางแข้งแล้วก็ต่อยหมัดเป็นหลักครับทั้งคู่ เนี่ยครับ 1-2 เบสิกการใช้กำปั้นนี้ยอดเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวลุ้นคะแนนกันครับ มุมม่วงก็คือเกาเจิ้นจากบางแสนไฟท์คลับนะครับส่วนดำ Ma xinhu ก็ยังให้กำลังใจนักมวยในสังกัดนะครับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับ ก็ถือว่าเป็น นายตำรวจที่รักมวยเป็นชีวิตจิตใจครับ บางครั้งก็จับเป้าล่อนักมวยเองเลยนะครับ คะแนนครับ 10-9 จากกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับให้เกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับนะครับเป็นฝ่ายชนะ Ma xinhu
คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับสำหรับยกแรก
ครับ ยก 2 เชื่อว่า Ma xinhu จะต้อง เร่งเกมให้เร็วไปมากกว่าเดิมครับ จังหวะยกแรกก็ยังดูว่าขัดกันเกินไปนิดหนึ่ง เหลืออีก 2 ยกเลยนะครับ ตามกันต่อครับสับมือชกยกนี้ยกที่ 2 ครับเปิดเกมเดิน หวังจะเอาคะแนนคืนให้ได้ครับ Ma xinhu
มาซินูครับแม่เกมวงในแล้วครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างหาจังหวะกันปั้มตีนะฮะ ขยับเดินเข้าหาครับ เจิ้นครับโอ้จังหวะนี้ครับโดนแม่ ล้มลงไปครับกรรมการแยกอ่ะลุยกันใหม่ครับ ขยับเดินเข้าหาครับยิง 1-2 ทางด้านของเกาเจิ้นครับสับด้วยศอกงัดไป จับในหาจังหวะครับมาปัดท้ามาเสียหลักล้มครับกรรมการต้องแยกครับ
เข้าขวางก่อนเลยนะครับเมื่อสักครู่ เกาเจินนี่แม่สเต็ปเท้าเข้าออกครับโอ้โหไวครับเนี่ยครับดึงนิดเดียวครับ หมัดของ Ma xinhu นี่ยังไม่ถึงครับโดนหมัดไปเหมือนกัน ใกล้ๆครับถีบไว้โอ้โหจามด้วยศอกเลยนะครับ ขวางไว้ตีได้ไหมครับถ้าตีไม่ได้กรรมการแยก ในอาจจะไม่ได้โชว์อะไรมากมายครับแต่ท่านนอกนี่มีล้วงท้องด้วยครับแล้วก็หักเททิ้งไปดื้อๆเลยครับ
แม่เหมือนแรงชักจะเป็นยังไงแล้วครับทางด้านของ Ma xinhu ครับ ขยับงัดด้วยศอกครับทางด้านเกาเจิ้งครับ ถอยครับตั้งรับจังหวะนี้สาดซ้ายไปขยับยิง 1-2 ครับ Ma xinhu ยังเดินครับแม่บวกเข้าไปดอกนี้ครับพยายามจะงัดด้วยศอกครับ ทางด้านของเกาเจิ้นครับ สาดแข้งไปครับโอ้โหเตะดอกนี้ครับเข้าเต็มๆพยายามจะตัดลำตัวครับยิงหมัด ลัดแม่ปั้มตีครับติดเชือกครับกรรมการก็แงะออกมาครับ
Ma xinhu นี่พยายามจะเดินเอาคืนบ้างครับ เพราะว่าจังหวะโอ้โหศอกแล้วก็เอาหักล้มลงไปอีกแล้วครับ แหมแข้งขาอ่อนไปนิดนึงครับ เข้าติดตัวไหมเข้าพรวดไปนิดนึงครับเหลี่ยมนี้ โอ้จังหวะการเข้ามวยนี่พลาดเผลอพรวดพลาดไม่ได้ครับเตะขาไว้เกาเจิ้นมีหมัด วงในพยายามจะเนี่ยครับตั้งแขนขวางไว้เลยครับ เลื้อยกันอยู่ คู่นี้กรรมการก็ต้องออกแรง แยกหลายจังหวะครับ คิดช้าไม่ได้เลยนะครับ Ma xinhu แทงเข่าเกาเจิ้น หักล้มลงไปครับ ว่าลูกแข็งแรงอะครับ หักเททิ้งไปดื้อๆเลยครับ เกาเจิ้น สถานการณ์นี่มันบีบให้Ma xinhu นี่จะต้อง โอ้วัดดวงด้วยการต่อยหมัดฟันศอกแล้วนะครับ
บอกเลยครับว่าช่วงนี้ครับมันก็ต้องวัดดวงแล้วครับ ขยับจออาวุธครับทางด้านของ Ma xinhu ครับหมดยกครับ
ผ่านไป2ยกนะครับ
ภาพช้าครับโอ้จังหวะนี้ครับจามด้วยศอกครับยิงหมัดตัดลำตัวครับแม่เข้าแม่ จังหวะนี้ครับเหวี่ยงล้มครับ โดนแข้งของทางด้านเกาเจิ้งไปครับสับด้วยศอก แล้วบิดล้มไปครับโอ้โห ดูเหมือนว่าMa xinhu นี่จะล้มบ่อยนะครับ
พอเจอหักล้มบ่อยๆนี่แหมครั้งแรกอาจจะไม่เป็นไรครับครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4พละกำลังมันหายนะครับ คะแนนก็เอกฉันท์นะครับ เกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับครับยก2ก็ยังทำหน้าที่ได้ชัดเจนนะครับชนะไป 10-9 จากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ ยกสุดท้ายต้องมาดูครับว่าMa xinhu นี่จะแก้เกมยังไงครับ เพราะว่าดูจังหวะการเข้าทำนี่เห็นชัดเลยนะครับว่า ช้ากว่านิดนึงนะครับ นี่เป็นคู่ที่ 8 ในรายการ บางแสนเมกะลีกนะครับที่ โรงยิมเนเซียมม.ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ แล้วก็ถ่ายไปทั่วโลกนะครับทางแอปพลิเคชันพายทีวี อยู่ที่ไหนก็ดูได้นะครับพายทีวีก็ ถ่ายทอดมวยเกือบจะทุกวันโอ้โหหมัด น้ำกระจายเอาละครับ3 นาทีสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ อยู่ที่ว่าจะแก้เกมยังไงครับเพราะว่าคะแนนของ Ma xinhu นี่2ยกตกเป็นรองทั้ง2ยกเลยครับ
ก็ต้องเดินแล้วครับตอนนี้ครับ Ma xinhu ครับคะแนนเป็นรองครับปั้มในจับเวียงกันไปเวียงกันมาล้มกันไปทั้งคู่ครับ จังหวะนี้ Ma xinhu อยู่ข้างบนนะครับเกาเจิ้นว่าไง กระแทกยับครับทำลายจังหวะไป พยายามจะนี่ครับใช้หมัดแล้วครับมันจะพลิกได้ก็ต้องมีนับมีน็อกแล้วครับโดนเข้าข้างหลังอีกโอ้โหกรรมการ ต้องแยกครับ สับมือชกกันต่อครับ จับใน พยายามจะหานี่ครับ หาเหลี่ยมตีกันสับด้วยศอกครับ แม่เกาเจิ้น เข้าข้างหลังอีกแล้ว
ใกล้ๆมีศอกโอ้โหเนี่ยครับปักมาดื้อๆเลยครับ นัวเนียกันวงในครับ เกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับกับ Ma xinhu ยกสุดท้าย ผ่านไปนาทีเศษๆครับ จะต้องอาศัยเนี่ยครับของแหลมๆแล้วครับ Ma xinhu แทงเข่าไปมีศอกศอกก็ยังน่านี่ครับใกล้ๆก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับ โอ้ลอยหน้าลอยตานิดเดียวไม่ได้ครับอ้าว ไม่แน่ไม่แน่ครับแหมมาชุดนี้ของ Ma xinhu นี่ถือว่าเปิดเกมรุกทำได้น่ากลัวเลยครับ
ศอกระยะประชิดครับของ Ma xinhu ครับทำได้ดีครับนะครับจังหวะทำแล้วครับตอนนี้แหมมันต้องมี ทางด้านจังหวะนะครับเกี่ยวล้มลงไปครับ กรรมการแยกครับ เกาเจิ้นก็ต้องป้องกันตัวครับถีบครับ จังหวะนี้ถีบอีกทีครับ แม่จะเข้ามาต่อยดื้อๆนี่ พยายามจะตัดลำตัวครับจับในแล้วยังไง พยายามหาจังหวะจะสับศอกครับสับแทงด้วยเข่า ล็อกมาครับแม่เหมือนอ่อนระหยโรยแรงทั้งคู่เลยครับตอนนี้
โอ้โหหายใจนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทั้งคู่นี่หายใจแรงครับ Ma xinhu ครับพยายามจะเร่งแล้วยกนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับโอ้มากลับกันครับเกาเจิ้นนี่โดนแล้วอาการไม่ค่อยจะดีครับเพราะว่าเร่งเกมในช่วงต้นมาเยอะครับ ทันไม่ทันครับนับมีไหมน็อกมีไหมครับ Ma xinhu ตอนนี้แม่ศอกกับพลาดเป้าไปครับ โอ้นึกว่าจะไม่มีอะไรครับแต่ว่ายกนี้ออกมาโอ้ยแทงหน้า อาการของเกาเจิ้นก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับ
เจิ้นครับเอายังไงครับ กรรมการแยกครับ โอ้โหอ่อนระหวยโรยแรงครับ อ่ะต้องยืนให้อยู่นะครับ เกาเจิ้นต้องยืนให้อยู่นะครับถีบครับหมดยกครับโอ้โห
ครบ3ยกครับ โอ้โห
ท้ายๆนี่เรียกว่าเหนื่อยเลยนะครับ
<laughs> Ma xinhu นี่ มาเร่งเกมได้ดีในยกสุดท้ายด้วยครับเดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับเกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับกับ Ma xinhu จากจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งคู่ครับ
และสำหรับผลการแข่งขันผู้ชนะมุม แดงเกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับค่ะ ขอบคุณสำหรับมุมน้ำเงินด้วยนะคะ
别墅里面畅黑，
Ma xinhu ค่ะขอบคุณค่ะ
水池里面银龙鱼。
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันนะคะคู่ที่ 8ค่ะ
我送阿福茶具，他点墨下笔，直接给我4个字：帅。大展宏图，大师亲手提笔字，大展宏图，搬来放在办公室，哎，大展宏图，关公都点头，有料。鸿运不能总是当头，因为单老。他说要玩就要玩得大，玩得大点。
ดูภาพ ช้าๆครับ ถือว่า
越大老帅坐得下，
สู้กันได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
小人没关系，
เกาเจิ้นกับ Ma xinhu ครับ
世上君子不贪杯，得得罪了
ดู2ยกแล้ว
黑灰狼白刀亦有道。
ไม่น่าจะ ได้ลุ้นเสียวอะไรนะครับ เพราะว่าเกาเจิ้นก็ทำผลงานได้ชัดเจนครับแต่มายกสุดท้ายนี่ Ma xinhu ก็เร่งเครื่องขึ้นมาทำได้ดีเลยนะครับ ถ้ามียก4ยก5ไม่แน่เหมือนกันครับ สุดท้ายก็เป็นเกาเจิ้นบางแสนไฟท์คลับนะครับเป็นฝ่าย ชนะไปแบบตื่นเต้นเลยครับคู่ที่8ในรายการ ยอดเยี่ยมนะครับ